สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมไกอูจาก Trap Football นะครับวันนี้เราอยู่ในช่วงปืนใหญ่ Talk นะครับวันนี้จะมาคุยกันก่อนเกมครับที่อาร์เซน่อลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ครับ ก็โอ้โหขอโชว์เสื้อก่อนเลยครับนี่ผมเพิ่งถอยเสื้อมาใหม่นะพอดีแฟนซื้อให้นะครับผมอันนี้ซื้อที่อารินะครับที่ช็อปอารินะครับถ้าใครอยากได้ก็ไปจัดได้เลยหรือว่าที่ ช็อปของด้าน Adidas ก็ได้นะครับใครอยากได้ก็ลองไปหาดูแล้วกันนะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับคลิปนี้ผมอาจจะเสียงแหบแห้งหน่อยนะครับพอดีหลอดลมอักเสบนะครับร้องเพลงทุกวันเลยนะครับถ้าคลิปนี้มันไม่ชัดยังไงต้องขออภัยด้วย โอเค อ่ะเกมนี้นะจะเป็นเกมที่2ทั้ง2ทีมนะทั้งอาร์เซน่อลและเลสเตอร์นะครับแต่ว่าอาร์เซน่อลจะเล่นในบ้านนะครับในวันเสาร์นะครับเสาร์นี้เสาร์ที่13สิงหาคมนะครับเวลา 3 ทุ่มตรงนะครับเดี๋ยวเรามาลง detail กันสักนิดนึงครับมาดูฟอร์มของทั้ง2ทีมกันเลยครับมาดูฟอร์มของอาร์เซน่อลก่อนนะครับก็ เจ้าบ้านของเรานะครับ pre-season คงไม่พูดถึงแหละ pre-season หลายๆคนก็รู้ว่าอาร์เซน่อลอยู่ในฟอร์มที่ดีนะครับแต่ว่า นัดแรกที่เจอกับคริสตัลพาเลซนะครับก็ผลงานดีเหมือนกันนะครับยิงได้2ประตูแล้วก็สามารถเก็บที่สำคัญเก็บ clean sheet ได้ด้วยเป็นเกมนอกบ้านด้วยนะครับถือว่าอาร์เซน่อลมีผลงานที่ดีมากๆในนัดแรกนะครับก็เรียกว่า แฟนบอลหลายคน happy เลยนะครับกับผลสกอร์แบบนี้นะครับแต่ว่า ถึงแม้ว่าเกมนี้ถึงว่าอาร์เซน่อลจะเกมที่ผ่านมาเนี่ยอาร์เซน่อลจะสามารถเก็บแต้มมาได้นะครับแต่ว่า รูปเกมหรืออะไรหลายอย่างมันอาจจะยังไม่ได้ perfect 100% ครับเพราะว่าถ้าใครได้ดูเนี่ยจะรู้เลยว่า หลังจากประมาณครึ่งหลังเนี่ยอาร์เซน่อลแทบจะตั้งรับตลอดทั้งเกมเลยนะอาจจะมีสวนบ้างแต่ว่าเราแทบจะไม่ได้ครองเกมเลยอันนี้ก็ต้องมีจุดที่ต้องปรับแก้กันไปนะครับในเกมแรกแต่ว่าภาพรวมอาร์เซน่อลก็ยังดูดีอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูทางด้านของเลสเตอร์นึงนะครับเลสเตอร์ผลงาน pre-season ก่อนหน้านี้นะครับ 4-5 นัดหลังสุดก็ทำผลงานที่ดีเหมือนกันนะชนะรวดมาเหมือนกันนะครับกับ pre-season แต่ว่านัดแรกครับที่ในพรีเมียร์ลีกนะครับฤดูกาลนี้ก็ไปเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับเล่นในบ้านตัวเองด้วยแต่สุดท้ายก็ไปสะดุดเสมอที่ 2-2 นะครับทั้งที่ออกนำทั้ง2รอบเลยนะครับแต่สุดท้ายก็เสียประตูไปเอง นะครับซึ่งเลสเตอร์เท่าที่ผมดูนะครับไม่ได้ดูเต็มๆนะครับ สิ่งที่ยังโดดเด่นของเลสเตอร์นะคือเกมรุกยังดีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นวาร์ดี้แมดดิสันเทเลมันส์เองนะครับก็ถือว่ายังทำผลงานได้ดีโดยเฉพาะเกมที่ผ่านมาที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย ลูกตั้งเตะมุมลูก set piece ลูกฟรีคิกเนี่ยยังทำได้ดีนะครับรวมถึงลูกยิงไกลของเทเลมันในเกมนี้เทเลมันก็ยิงไกลเยอะมากๆนะครับในเกมที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดชนเสาครั้งนึงตรงกรอบอะไรเงี้ยก็ถือว่า น่ากลัวเหมือนกันนะเกมรุกของเลสเตอร์แต่ว่าที่ผมมองว่าเป็นจุดด้อยของเลสเตอร์นะครับในนัดแรกนะครับที่ยังต้องแก้ไขของเลสเตอร์คือเรื่องของ เกมรับที่ยังดูไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะครับยังยืนตำแหน่งกันไม่ค่อยดีนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกที่เสียประตูลูกแรกเองนะครับที่โดนอีวานโทนี่ยิงไปก็ยืนกันตำแหน่งกันไม่ดีอะไรเงี้ยรวมถึงลูก2ก็ปิดกันไม่ดีด้วยนะครับแล้วก็มีหลายลูกที่ปล่อยให้กองหน้าของเบรนท์ฟอร์ดหลุดไปเนี่ยยืนตำแหน่งกันไม่ดีหลายครั้งเหมือนกันเลสเตอร์นะก็มีจุดข้อด้อยของเขาในนัดที่ผ่านมานะจะดูว่ามีการแก้ไขยังไงบ้างในเกมนี้นะครับตอนนี้อาร์เซน่อลนะครับอยู่อันดับ3นะครับก็เป็นอันดับ3ที่เตะนัดแรกก็ได้3แต้มนะครับก็ตามหลังพวกสเปอร์อะไรอย่างเงี้ยที่ยิงประตูเยอะกว่านะครับแต่ว่าแต้มเท่ากันขณะที่เลสเตอร์อยู่อันดับที่11นะครับก็แข่ง1นัดเหมือนกันแล้วก็เสมอไปมีแต้ม1แต้มเท่านั้นเองนะครับตัวนี้เลยไม่ได้มาพูดถึงนะครับพวกตารางคะแนน เดี๋ยวมาดูสถิติ head to head ของทั้งคู่กันสักนิดหนึ่งครับผมก็สิ่งที่น่าสนใจคือ3นัดหลังสุดที่เลสเตอร์เจออาร์เซน่อลเนี่ย เลสเตอร์แพ้หมดเลยนะครับอาร์เซน่อลชนะรวดเลย3นัดที่เจอกันหลังสุดนะครับแล้วถ้ายืดไปสักนิดนึงครับ5นัดหลังสุดเนี่ยก็อาร์เซน่อลก็ยังดูดีกว่านะครับซึ่งอาร์เซน่อล5นัดหลังสุดเนี่ยก็ชนะไปถึง4เกมนะครับแล้วก็แพ้ไปเพียงแค่1เกมเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่ามีสถิติที่ดีมากๆแล้วเจอกับเลสเตอร์เนี่ย5นัดอาร์เซน่อลเสียประตูเพียงแค่2ประตูนั่นเองนะครับก็ถือว่าเลสเตอร์ยิงประตูอาร์เซน่อลได้น้อยเหมือนกันนะครับก็ถือเป็นสถิติที่ดีของอาร์เซน่อลนะครับในการเจอกัน5นัดหลังสุดนะครับเดี๋ยวมาดูความพร้อมของทั้ง2ทีมนิดนึงครับผมก็ มาทางด้านเลสเตอร์ก่อนแล้วกันนะครับผมอาจจะไม่เจาะเลสเตอร์เยอะมากนะครับเลสเตอร์มีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ก็มีฮาวิบาร์นส์นะครับปีกตัวจี๊ดของเขายังเจ็บอยู่รวมถึงเปเรราด้วยนะครับฟูลแบ็กของเลสเตอร์แล้วก็ทางด้าน เบอร์ทรานก็ยังเจ็บอยู่นะครับขณะที่อาร์เซน่อลครับความพร้อมอาร์เซน่อลตอนนี้ ที่ไม่พร้อมในเกมที่แล้วแล้วกันนะครับหลายๆคนเนี่ยพร้อมกันแล้วจะมีไม่พร้อมในเกมที่แล้วก็จะมีโทมิยาสึเอมิลสมิธโรนะครับแล้วก็ทางด้านฟาบิโอ วิเอราขณะที่เทนี่ก็กลับมาลงสนามในเกมที่แล้วแล้วนะครับลงมาตัวสำรองนะครับแต่ว่าโทมิยาสึทางด้านฟาบิโอ วิเอราแล้วก็ เอมิลสมิธโรเนี่ยกลับมาซ้อมเต็มรูปแบบแล้วนะครับแต่ว่ายังไงก็ต้องรอเช็คความฟิตอีกทีนะครับล่าสุดที่ผมเช็คข่าวตอนนี้นะครับก็รายงานว่ายังไงก็ต้องรอเช็คความฟิตภายใน 48 ชั่วโมงนี้นะครับรออีกทีแต่ผมว่าคิดว่าน่าจะมีกลับมาบ้างสมิธโรจะกลับมาได้นะครับยังไงก็ต้องรอลุ้นแล้วกันแต่ผมมองว่ายังไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ครับทั้งการที่ยังไม่มีทั้งโทมิยาสึทั้งเอมิลสมิธโรแล้วก็รวมถึงฟาบิโอ วิเอราเนี่ยน่าจะยังไม่เป็นปัญหาใหญ่สำหรับอาร์เซน่อลในตอนนี้นะครับเดี๋ยวลองมาคาดเดาเสร็จเพื่อตัวจริงของอาร์เซน่อลสักนิดนึงครับ ก็ผมคิดว่าอาร์เซน่อลน่าจะมาในระบบเดิมครับในเกมที่เจอกับคริสตัลพาเลซนะครับรวมถึง11ตัวจริงก็น่าจะชุดเดิมเลยนะครับมาระบบ 4-2-3-1 นะครับหรือ 4-3-3 ก็ได้นะครับผู้รักษาประตูเป็นแอรอนแรมสเดลครับแผง back four ก็จะมีแบ็คขวาใช้เบนไวท์แน่นอนนะครับคู่เซนเตอร์ก็น่าจะเป็นซาลิบากับทางด้าน กาเบรียล มากันเยสนะครับส่วนแบ็กซ้ายผมคิดว่าอาร์เตต้าก็น่าจะยังใช้ทางด้าน ซินเชนโกต่อนะครับถึงแม้ว่าจะมีเทนนี่กลับมาแล้วแต่ผมคิดว่าน่าใช้ซินเชนโกต่อไปนะครับรวมถึงกองกลาง2คนนะครับผมก็ว่าน่าจะใช้ปาเตกับชาก้าอยู่แล้วนะครับขณะที่ปีกขวาก็ได้เป็นซาก้านะครับแล้วก็ กลางรุกน่าจะเป็นมาเตโอเดกาดนะครับพร้อมกับปลอกแขนกัปตันทีมด้วยถึงแม้ว่าผลงานในเกมที่แล้วจะยังดูไม่เข้ากับทีมเท่าไหร่นะครับโอเดกาดนะครับคิดช้าทำช้าอยู่หลายครั้งนะแต่คิดว่าเกมนี้ก็ยังน่าจะได้โอกาสอยู่นะครับรอปรับตัวนิดนึงขายปีกซ้ายก็น่าจะเป็นมาร์ติเนลลี่ครับที่มีชื่อยิงประตูด้วยในเกมที่แล้วนะครับรวมถึงหน้าเป้าเขาน่าจะเป็นทางด้านแกเบรียลเคซุสนะครับที่ยังไงก็น่าจะเป็นตัวสำคัญอยู่แล้วของอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ11 ผู้เล่นตัวจริงนะเพื่อนๆคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันละกันนะครับส่วน ผู้เล่นที่น่าจับตามองนะครับ ในมุมของผมนะถ้า ดูที่ของเราก่อนแล้วกันของอาร์เซนอลก่อนนะครับก็คิดว่าน่ายังไงก็น่าจะเป็นกาเบรียลเคซุสครับที่จะน่าจับตาอยู่เพราะว่าเคซุสถึงแม้ว่าจะไม่มีชื่อทำประตูในเกมนี้แล้วนะครับแต่ว่าเขามีส่วนร่วมกับเกมค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงมาล้วงบอลลงมา เชื่อมบอลกับเพื่อนออกบอลซ้ายขวานะผมว่ายังเป็นตัวสำคัญกับทีมอยู่แล้วก็ถึงแม้ว่าเกมที่แล้วจะมีโอกาสยิงแค่1ครั้งนะครับแต่ผมว่าเกมนี้ กาเบรียลเคซุสก็น่าจะมีแรงกระตุ้นเพิ่มนะครับน่าจะอยากยิงประตูเพิ่มนะครับยังไงก็คิดว่าของอาร์เซนอลนักเตะน่าจับตาน่าจะเป็นกาเบรียลเคซุสครับขณะที่ของเลสเตอร์นะครับเท่าที่ผมดูเนี่ยเกมล่าสุดคนที่อันตรายพอๆกันเนี่ยจริงๆมันมีทั้งเมดิสันก็อันตรายเหมือนกันแต่ว่าผมมองว่า ตัวสำคัญของเขาน่าจะเป็นยูริเทเลมันครับที่น่าจะอันตรายที่สุดแล้วนะครับในเกมที่เจอกับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดที่ผ่านมาเนี่ยมีโอกาสยิงถึง4ครั้งนะครับผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ ชนเสาครั้งหนึ่งแล้วก็ตรงกรอบครั้งหนึ่งแล้วที่เหลือก็จะยิงแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์การผ่านบอลเนี่ยที่แม่นยำเนี่ยถึง 90% เลยนะครับทางด้านเทเลมันนะครับก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับก็ปิดดีๆแล้วกันสำหรับอาร์เซนอลนะครับ ส่วนผลสกอร์ที่คาดหวังนะครับผมคิดว่า เกมนี้อาร์เซนอล ผมว่าไม่แพ้นะครับโอกาสเสมอก็น่าจะน้อยนะครับผมคิดว่าอาร์เซนอลน่าจะเก็บ3แต้มได้แน่นอนนะครับแล้วก็น่าจะชนะมากกว่า2ลูกด้วยนี่ผมเดานะอันนี้ผมเดาเพราะว่าเราเล่นในบ้านด้วยและอย่างหนึ่งคือการเจอเลสเตอร์เนี่ยผมว่าเราไม่ค่อยแพ้ทางเลสเตอร์ครับเลสเตอร์จะแพ้ทางเราซะเยอะนะครับแล้วก็ยิงประตูเราไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับก็คิดว่า อาร์เซนอลน่าจะเก็บ3แต้มได้จากในเกมนี้แน่นอนครับแล้วก็จะเพิ่มเป็น6แต้มแน่นอน อันนี้ในมุมของผมนะถ้าเพื่อนมีความเห็นไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันละกันนะครับผมสำหรับเรื่องของผลสกอร์นะครับ ก็ ประมาณนี้ละกันนะครับอย่าลืมเชียร์กันละกันนะครับผมวันเสาร์นะครับเวลา 3 ทุ่มตรงนะครับอาร์เซนอลจะเปิดบ้านก็ต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์นะครับอย่าลืมเชียร์อย่าลืมให้กำลังใจแล้วกันแล้วก็เป็นวันหยุดด้วยนะครับก็อย่าลืมดูบอลเชียร์กันละกันก็ ประมาณนี้ส่วนข่าวอัปเดตต่างๆนะครับตอนนี้ล่าสุดเนี่ยที่ผมดูที่น่าสนใจที่สุดน่าจะเป็นเรื่องของทางด้าน ปาโบมารีนะครับสุดท้ายแล้วตอนนี้ก็ไปอยู่ที่อิตาลีเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็น่าจะเซ็นสัญญากับทางด้านมอนซ่านะครับพร้อมกับ เป็นการยืมตัวแหละแล้วก็บวกออปชั่นซื้อขาดนะครับถ้าฤดูกาลหน้ามอนซ่ายังอยู่ในเซเรียอาอยู่ยังอยู่ดิวิชั่น1อยู่นะครับไม่ตกชั้นเนี่ยยังไงก็ จะเป็นการซื้อขาดไปเลยฤดูกาลหน้าจากสัญญาที่เขียนไว้นะครับก็น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดในดีลนี้นะแต่ว่าถ้ามอนซ่าตกชั้นเนี่ยบาโบมารีก็ต้องกลับมาอาร์เซนอลอีกนะครับยังไงอันนั้นค่อยว่ากันละกันแต่ว่าฤดูกาลนี้ย้ายแบบยืมตัวเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนคนอื่นๆข่าวอื่นๆนะครับมันยังไม่มีแบบ <coughs> tier หนึ่งที่น่าสนใจมากอย่างเช่น ยังมีข่าวว่าอาร์เซนอลยังสนใจเทเลมันส์อยู่นะครับยังมีข่าวสนใจกักโปบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ชัวร์ขนาดนั้นผมก็เลยไม่อยากเอามาพูดรวมถึง อีกหลายๆคนอีกหลายๆข่าวนะครับยังไงรอติดตามถ้ามีข่าวชัวร์ยังไงเนี่ยผมจะคอยลงคอยอัปเดตให้ละกันนะครับผมก็ประมาณนี้อย่าลืมเชียร์อาร์เซนอลกันนะครับเวลา 3 ทุ่มตรงวันเสาร์ที่13 สิงหาคมนี้นะครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเลสเตอร์ครับก็ฝากพวกเราด้วยครับ Trap Football ทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube เจอกันใหม่โอกาสหน้ามีความสุขมากๆครับผมสวัสดีครับดูแลตัวเองด้วยนะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับผม3แต้ม